สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ช่อง Onsen&Hyein world นะคะแล้ววันนี้เราก็กิน
วันนี้จะมามากินร้านชฎาพาวิลเลียนที่ไอคอนสยามสุขสยามนะคะ
ชา สยามนะคะ
มันเป็นร้านอะไรคะ
ขนมไทยฮะ
ร้านขนมไทย
ร้านร้านขนมไทยนะคะ ตอนนี้เราเพิ่งถึงใช่
ทางนี้เลย
อ่ะไป
มาถึงก่อนแป๊บเดียวเลย นี่เราถึงร้านแล้วนะคะเราจะไปตักกันเลยฮะตื่นเต้น
เราก็ถึงร้านชฎาแล้วนะ
ได้ค่ะ
ที่ถ่ายรูปเยอะมาก
อาหารก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เด็กๆก็กำลัง
เซียวโพค่ะ
หนูก็เอาไปที่อยากกิน
พี่ชาอร่อยไหม
เออลองดู
ไม่รู้
เอาสิมามิตักเผื่อมามีด้วย
อันของฉันนะมา
พิเศษ
ของฉัน
ของฉันสีสวยมาก
มาแล้วก็มาคุยกัน
เอาสิลูก อันนี้จะเป็นอะไรอ่ะ ไปสองรอบก็ได้ลูก
ตักเยอะอะ
เฮ้ยขอดูจานให้อินสิ
หนูกินหลายอย่างไปนะคะ
ร้านที่เราเพิ่งกินข้าวเช้ามาเมื่อกี้นะเอาสิตักสิ
พอแล้ว
น่ากลัวเดี๋ยวค่อยดูมา
อันนี้อันนี้หน่อยแม่อยากลอง
จะตัก
หนูอยากรู้อะไรหนูไปอ่านชื่อข้างหน้าก็ได้นะเขามีเขียนไว้ ไปสิไปนั่ง เอาไปสิ อันนี้จะเป็นบัวลอยนะคะ นี่เป็นอะไรอะของแครงอ่า ตอนนี้ก็ได้ขนมแล้วนะคะ เฮียไปรับเหนนมา
เห็นมาแล้ว
ตอนนี้เราก็ได้ขนมกันแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง
ยังไม่กินเลย
ไหนอร่อย ยังไม่มีใครกินยังไม่มีใครกิน
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค
กินแล้วนะ
กินเลยกินเลย
อืม
เอาวันนี้ทำไมหนูเฮงต้องใส่แว่นคะ
ตาบวมค่ะ
ไหนโชว์เลยสิคะ
ไม่ได้
ไปหาหมอมาแล้วนะคะ เป็นไงพี่ออน
อยากเอาน้ำอ่ะ
รอน้ำอ่ะรอน้ำ
เหรอ
น้องเราเราสั่งน้ำไปนะคะ เดี๋ยวรอน้ำกันก่อน
ไม่ไหวละกินแล้ว
มามาอยากกินนี้มาไม่กินอ่ะ
เอาสิ แม่ตักมาให้แม่เดี๋ยวแม่กินเอง
มาไม่ตักอ่ะ
เดี๋ยวแม่ไงบ้างคะเฮอิน
อุ้ยบัวลอย
อันนี้ให้กินประจำนะคะ
น่ารักอ่ะชอบ
บัวลอยนะ
อันนี้กินได้ไหมวะไม่อร่อย
อันไหนอร่อย ลองชิมสิกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ได้ ไอ้ผักกากองอ่ะหนูเคยอยากกินอ่ะไงพี่ออน กินไม่พูดเลย
อืม
อีเราสั่งน้ำอะไรมาคะ
อ๋ออันชามะนาวคือจัง
หนูกินไปกี่อย่างแล้วเป็นไงบ้าง
อันนี้อร่อย
เมื่อกี้ก็บอกอะไรเลยทุเรียนเป็นไงทุเรียน ตอนนี้นะคะ จานที่แม่หยิบ อ่า อันนี้จะมีทุกอย่างในนี้ แล้วก็มีบัวลอยกับของแข็งพี่เส้นกันเลยอร่อยนะคะ
ฝอยทองอร่อย
อันนี้เรากินในราคาเท่าไหร่คะพี่ออน
เก้าเก้าครับ
อ่ะเดี๋ยวเราพี่ออนจะกินเสร็จก่อน ไม่เป็นไรอ่ะป๊าป๊าเพิ่งทำให้ใหม่
อืมเรากินในราคาเก้าสิบเก้านะครับ แต่ว่าไม่รวมไม่รวมน้ำถ้าสมมติถ้าแบบใครอยากกินอีกก็มีซื้อกลับบ้าน
ซื้อกลับบ้านด้วย
เป็นชุดนะฮะ
เก้าสิบเก้าบาทนี่แค่เสาร์อาทิตย์หรือเปล่า มันมี
ไม่ ไม่รับเป็นเขารับเป็นรอบๆในเพจชฎาได้ฮะ
เขารับเป็นรอบนะคะ ไอคอนสยามนะคะ ชั้นจีสุขสยามไงบ้างคะ กินไม่พูดเลยนะคะ นี่ยังกินข้าวเช้ายังคะ
นี่อะไร
อันนี้อะไรเหม็นขนมที่ใส่ซอสแบบเพี้ยนป่ะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่จริง ๆ ต้องใส่ซอสพี่ออน
หรอ
มันมีซอสน้ำน้ำมันหวานน้ำตักของแม่ไป
เรามา
ขนมอะไรนะหยุดกล้วยขนมอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออเออน่ะ จุ้ยก็ไม่ใช่
กุยกล้วยอะไรขนมอะไรนะ
ไม่ใช่เออนึกว่าต้องเค็มเค็มๆซ้ำ
น้ำผึ้งปะ
แล้ว
ไม่มาเดือน
น้ำชาเออเกียนะฮะ แล้วก็นี่ของมาม่าคนเดียวนะฮะ
เออตอนแรกอะคิดว่าจะมีลูกชุบ
ลองดิ
แต่อันเนี้ย
นี่ไงลูกชุบ
ไหน
นี่ข้างในเลย
ผักกาผักกากอง อันนี้หมามาก็เริ่มทานแล้วนะคะ เลือกไม่ถูกเลยค่ะ
อันนี้อันนี้เหรอบัวลอย
แย่อร่อย
อ๋อนี่นี่
อันนี้จะเป็นทุเรียนผสมทุเรียนหน่อยเนาะ
อร่อยชีส
เหรอไอ้ดำๆอ่ะ
อะไรอีกอะอะไรอย่างหนึ่งอะ
หิน
หิน
สวยชอบสีอะ
อืม
คืออะไร
ไม่ใช่ของผิงปะ
จริงเหรอ
อันนี้ยังไม่ได้ชิมเลย
น่าจะเป็นแข็งนะ
แข็งมันแข็ง
ลูกชุบอร่อยมากลองชิมลูกชุบมา
กินสิใจเย็นนี่
ลูกชุบ
อร่อยปะ
เอาสิ
สี
อร่อยปะ
อันนี้ขนมชั้น
สวยอะ
อันนี้เหรอปากกากองเหรอ
มันมีชื่ออยู่ไอ้ดำๆชื่อมันอะไร
เดี๋ยวลองกินดิ หนูไม่ได้
ก็ชิมแล้วนี่ไงเอาเถอะขโมย
ขโมย
อืม
นี่อร่อย
อันนี้อร่อยนะเพราะทุกคนต้องการ เพราะว่ามันกินหวานไปนะมันก็ฝืด
หนูว่าให้หนูใส่แว่น
ไปกินชาจีนนังน่ารักดีชาเหรอ
เอ็นทำไมหนูถึงใส่แว่น
อยากไปไง
ไม่ใช่เซ็กตาบวมเมื่อวานไปหาหมอมาอ๋อพี่เซนยังไม่ละลดในการกินฝอยทอง
อร่อย
เออปล่อยเขาไม่ใช่ได้กินกินได้อยู่อันเนี้ย
กินง่ายสุด
กินได้เออ
Remember you
อันอื่นยอมแพ้แล้วนะคะ
เรื่องนี้น่าดู
ค่อยๆกินอยู่
ไม่มา
เนี่ยครับ แล้วอะไรคือ
หลังจากเรากินของหวานนะคะ
กลัวไม่อร่อย
เราก็จะกิน
อยากกินบัวฮาวายแต่คือเขางด
อัน
เอาไหม
ชิมก็เลยต้องเอาเอา
เอาค่ะ
เอาบัวฮาวาย
เจอิน
แต่จะลองผ่อนแมสไปนะ
เป็นไง
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
เลิศ
เลย
ผิดเด้อ
เอาไหนบอกจะแบ่งเฮียไง
เฮ้ยเขาบอกเขาบอกไม่ใช่นมเลยขอชิมหน่อยดิ
มันเหมือนน้ำแข็งใสอะ
แพงมากครับ
กินด้วยดิเท่าไหร่
คือต้องทำปากกัน
ได้อยู่
แล้วว่า
ไม่ได้เฮ้ยอร่อยอยู่อร่อยอร่อยแต่ไปกินแห้งๆหักๆมันรสชาติเดียวกันเลย
ได้อยู่
หลังจากชิมของน้องนะคะ เฮียก็ไปสอยบ้างนะคะเป็นไงคะ
มันไม่ใช่ไอติมค่ะมันเป็นน้ำแข็ง
เออมันเหมือนเกล็ดน้ำแข็งเหมือนนา
อืม
Slurpee นะ
อืม
Slurpee เนาะ
ไอติมมันนุ่ม
บลูเบอร์รี่เหมือนเพิ่งเคยเคยเคยมาเนาะเพิ่งมาเนาะเราไม่ค่อยเห็น
ว่าฮาวาย
เออ
อร่อยเลย
เฮียกินรสนมอ่ามีคนอยากชิม
อันนี้ใส่ไม่ได้
ขอชิมหน่อยเฮียยังไม่ประเดิมเลยนะ
ดูมัน ดูมัน
มันเป็นไอติมไหนมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งน่ะ
เสียวอ่ะ
หลังจากเราอยู่ไอคอนนะคะ ตอนนี้เราก็มากินข้าวเย็น ข้าวเย็นที่ตลาดสุนีนะคะ เด็กๆกำลังซื้อน้ำอยู่ เจนซื้ออะไรคะโค้กปั่นนะคะ
หกปะ
ที่เหมือน Slurpee ปะไม่เหมือนเนอะเพราะว่าแบบโค้ก
มือ อร่อย
โค้กเลยอะ ชอบกินที่นี่มากโค้กปั่น
อร่อย เอาไป
อันนี้กำลังทานข้าวอยู่นะคะ
เอาไป
ผิด
อ๋อ
เฮอินทานอะไรคะ
ข้าวต้มแห้งค่ะ
ข้าวต้มแห้งของแม่นะคะ แต่โดนเด็กยึด
ขโมย
เจนข้าวต้มเด็กนะคะ ไม่ผักข้าวโพดปลาหมึก
หมักได้ค่ะ
ตอนนี้เราก็ทานกันเสร็จแล้วนะคะ เจน
ใส่ไหม
ลืมใส่
ไม่ใส่สิ
ก็ขอขอจบคลิปสำหรับวันนี้นะคะ
จบคลิปสำหรับวันนี้นะครับ
ที่ไปกินอาหารร้านชฎามานะคะ
จะมาแล้วครับมาถึงที่ดีนะคะอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยค่ะ
วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ